สบายดีทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้เฮาสิพาทุกท่านเข้าไปรอบเบิงนอานาตลาดเราเนาะอยู่เขตเส้นทาง450ปีทุกคนอยู่เส้นทางสีนี่แหละอยู่เขตทางหน้านี่ก็จะหอนละอยู่ใกล้กับเขตอานาสถานีรถไฟรถเมล์เนาะโดยสารสาใต้นครลงจักทัดซึ่งเขาจะไปไทย ให้ทุกท่านได้เบิ่งเป็นบรรยากาศในยามสวยๆแบบนี้เนาะเขามีแนวซื้อน้อยนึงเกิดสีเวน้อยหนึ่ง,เ,นนงเพราะว่าเขามาส่งแขกเนาะมาเวียกมาส่สง,นนสางนั่นแบบไปสถานีรถไฟเดี๋ยวเขาที่เข้าไปเก็บภาพทานให้ทุกท่านได้เบ่งเว้ประมาณน้อยหนึ่งเนาะพอได้ภาพได้ยังให้ทุกคนได้เบ่งเพราะว่าเขาบริมาณถ่ายจุนีโดนเติบลวเดี๋ยวมาอัปเดตเบ่ง ถ้าเขามาตัวแรงนี่คักคนไหลายเพราะว่าตัวนี้มีคนมาซื้อมาอย่างหลายนะเดี๋ยวเขาไปรอบเบื่งว่าบรรยากาศในงามที่สวยแบบนี้มันจะเป็นจังไรเนาะคลิปก้อนๆที่เขาถ่ายผ่านมาให้มันเป็นนานาตอนนั้นตอนหัวค่ำเนาะตอนหัวแรงเดี๋ยวเขาคลิปนี้เขามาเบิ่งตอนแบบสวยแบบนี้นขีดทั้งหน้าในกอนห้อ เส้นทาง450ปีกเกิดขียทนทางในตลาดล่านี้ทุกคนมีปเพิ่งเจอง,งอ่าย Jangan lupa like, subscribe,

นั้นอังเลยเออ้อ,อมาไมือสวดแล้วอกนเกียบหมก Thank okay. you. Thank <laughs> <laughs> you <laughs> มานนี it it s okay. <S ้อาจจะกดนะไ่าอันนี้จอดอะไร15จอดนี่อย่างมาเต็งมอ่ะตัวเบอรี้เอรตัวเบอรี่นี่เลกกอลูกมัวว่าอมุนอมุนองุนไป ทำเป็นเอันนี้คนายรอคะกลิปนี้ประมาณนี้แล้วทุกคนเขาไปกลิปให้ทุกคนได้เลย